แจกสูตรข้าวผัดปูหอมกลิ่นคั่วกระทะทำแบบไหน ตามเชฟบังมาดูกันเลยครับ กระทะร้อนน้ำมันเย็น นำไข่ไก่เบอร์ 1 มาตีให้เข้ากันจำนวนสองฟองครับ ใช้เสียคั่วไข่จนมีกลิ่นหอมครับ เนื้ออกปูนึ่ง 2 ช้อนโต๊ะ คั่วเนื้อปูและไข่ เพื่อให้มีกลิ่นชัดของเนื้อปูครับ ข้าวหุงสุก ตัวข้าวที่ใช้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิเก่านะครับ ตีข้าวให้แตก และใช้การผัดด้วยไฟแรงครับ การใช้ไฟแรงในการผัด ก็จะช่วยให้ข้าวมีกลิ่นหอมของคั่วกระทะนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาว 2 ช้อนชา เกลือปลายช้อนชา พริกไทยป่นปลายช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ ตีข้าวให้แตก ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ ขั้นตอนในการผัดนี่ก็ให้ใช้ไฟแรงๆ ตลอดเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยหนึ่งหยิบมือครับ เท่านี้ก็พร้อมจะเสิร์ฟลงจานได้เลยครับ แต่งหน้าด้วยเนื้อปูก้อน 2 ช้อนโต๊ะ มะนาวผ่าซีกหนึ่งชิ้น ต้นหอมหั่นท่อน และแตงกวาครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ข้าวผัดปูหอมกลิ่นคั่วกระทะ ทานคู่กับน้ำปลาพริกขี้หนู ลุยครับ ตัวข้าวผัดมีความหอมกลิ่นคั่วกระทะ หรอยมากครับผม